สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีทุกๆคน แล้วก็สวัสดีพี่ FC ด้วยนะคะ ก็วันนี้ตอนเช้าน้องตื่นมาแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะ เราก็ตื่นมาทุกวันทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ ก็เราไปดูกันเลยค่ะว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ ครั้งแรก ตอนนี้ก็ข้าวสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาต่างบาตรกันก่อนนะคะ ทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ ต่างบาตรก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อากาศมันก็จะหนาวนิดหนึ่งนะคะ ที่เชียงตุงฝนตกนะคะ เราไปต่างบาตรกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้องก็ต่างบาตรเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยจะไปทำเมนูกันเลยนะคะ จะเป็นเมนูอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ จะเป็นเมนูอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ด เมื่อวานน้องซื้อมานะคะ ก็เลยไม่ได้กิน ก็มาทำตอนเช้านี้นะคะ เห็ด วิธีทำมันเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำไร่ยังไงนะคะ ทำกินยังไงด้วยนะคะ เห็ดพานนะคะ พาน จะล้างน้ำมันก่อนเลยนะคะทุกคน ล้างน้ำมันให้สะอาดก่อนนะคะ ก็ประจำวันของน้องก็ถ้าตื่นมาก็จะทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ หุงข้าว หุงข้าวเสร็จแล้วก็ไปต่างวัด ไปต่างวัดเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวเมนูอย่างนี้เลยนะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ด น้องก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปก่อไฟกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ 1,000 จั๊ดนะคะ เดี๋ยวเราไปก่อไฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ เครื่องมันก็จะไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็จะใส่หอมแรง หอมแรงแล้วก็ใส่พริกเองนะคะ สองอย่างเองนะคะ ก็มาตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ทำไมถึงใส่เกลือนะคะ ก็ถ้าเราตำอย่างนี้ก็มันก็จะไม่เสียใส่หน้าเราด้วยนะคะ นี่ ตำเครื่องมันเสร็จแล้วก็เราก็จะมาตำเห็บนะเห็บนี้ด้วยนะคะ ตำให้มันละเอียดด้วยนะคะ เห็บอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ น้องชอบกินมากเลย เป็นของโปรดของน้องก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ใส่นี่นะคะ ตอนนี้ก็น้ำมันเดือดแล้วก็เอาหอมแรงเมื่อกี้น้อง ตำให้มันละเอียดแล้วก็มาใส่อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของกินจากเชียงตุงนะคะ ก็เอาเมื่อกี้น้องตำเห็บนี้ไว้นะคะ ก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ น่าทานน่ากินมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ถั่วเน่าไปนิดนึงนะคะ หอมมากเลยนะคะทุกคน ก็จะเย็นจะหนาวนิดนึงนะคะ ที่เชียงตุงก็ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อร่อย แค่นี้ก็พอได้แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูตอนเช้านะคะ โอ้ หอมมากเลยนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะหนึ่งเมนู ชอบกินมากเลยนะคะ นี่ โอ้ น่ากินมากเลย โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้เองนะคะ ก็เป็นประจำวันของน้องนะคะ ก็ตื่นมาทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอย่างนี้เองนะคะ ก็เมื่อกี้ก็น้องถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ก็ตื่นมาก็มาหุงข้าว หุงข้าวเสร็จแล้วก็ตักบาตร ตักบาตรเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวอย่างนี้เองนะคะ ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะมาซักผ้าอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการงานของผู้หญิงนะคะ ก็ตื่นมาก็ทำอย่างนี้เองนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจอย่างนี้ต่อไปเลยนะคะ ก็น้องก็จะทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย